เพราะการศึกษาหาความรู้ถือเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับมุสลิมและมนุษย์ทุกคน และการแสวงหาค้นคว้าคือจุดเริ่มต้นของความสำเร็จ แต่ความแตกต่างเป็นประตูสู่โลกแห่งความหลากหลาย กว่าทศวรรษที่เราเน้นการเรียนการสอนวิชาชีวิตควบคู่กับการเรียนการสอนสาขาวิชาต่างๆ มหาวิทยาลัยอิสลามยะลาเป็นมหาวิทยาลัยอิสลามเอกชนแห่งเดียวในประเทศไทย และเป็นแหล่งรวมนักวิชาการมุสลิมมากที่สุด ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือบุคลากรทุกคน ล้วนมีโอกาสได้พบปะกับผู้บริหารทุกวัน โดยมีมัสยิดเป็นศูนย์กลาง
อินชาอัลลอฮ์ เราพร้อมที่จะสร้างชีวิตก่อนอาชีพ และเรามั่นใจว่าด้วยยุทธศาสตร์นี้เราจะสามารถขับเคลื่อนสังคมไปสู่สันติภาพที่แท้จริง อัลลอฮุลมุวัฟฟิก
วันนี้เราเปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2556 แล้ว โทรศัพท์ 073 418 610 มหาวิทยาลัยอิสลามยะลา อุทยานแห่งการเรียนรู้สู่สังคมคุณธรรม